ชาวนาเขาทำมา เรื่อยเลยก็คือเราไม่มีนาเป็นของตัวเองนะ เราถามว่า ลำบากไหมมาก ระยะเวลาสี่เดือน ที่เราลงทุนไปเนี่ยแต่เราไม่รู้เลยว่าเราได้หรือว่าไม่ได้ ถามว่าต้นทุนเรารู้แต่กำไรคือเราไม่รู้ ต้นทุนสูงปุ๋ยยาแพงค่าครองชีพสูง ทุกอย่างคือสูงหมด คือ ไม่มีอะไรที่ว่าจะจะจะมาช่วยได้นะ ถามว่าพอทำนาเนี่ย บางครั้งอ่ะรู้นะว่าขาดทุนแต่ก็ต้องทำ ถามว่าทำไมถึงต้องทำเพราะไม่รู้จะไปทำอะไร ทำเพื่อจะให้มีเงินหมุน ภายในภายภายในครอบครัวแต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่มีอะไรเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของชาวนาที่ต้องแบกรับต้นทุนที่นับวันจะสูงขึ้น ต้องเร่งปลูกข้าวกันทั้งปีเพื่อหวังแต่ปริมาณให้ทันขาย โดยไม่คำนึงถึงคุณภาพ ทั้งใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีเร่ง จนสภาพดินเสื่อมโทรม และมีปัญหาโรคระบาดต่างๆตามมา อีกทั้งที่ทำกินยังเป็นพื้นที่นาเช่า สรุปแล้วแทบไม่เหลือ ปัญหาวนเวียนอยู่อย่างนี้ หลายรายท้อใจถึงขั้นอยากจะเลิกทำนา
ความท้อแท้ของเกษตรกรทุกคนมีการท้อแท้นะถ้ามีนาที่ตัวเองตัวของเราเองเนี่ยไม่เสียค่าเช่าก็พออยู่ได้ ถ้าเกิดไปเช่าเขาเนี่ย มันจะไม่เหลือ ไม่ไม่พอค่าใช้จ่ายในการลงทุน
หลังจากขาดทุนมานานหลายสิบปี คุณลุงท่านนี้หันมาทำนาด้วยวิธีเกษตรอินทรีย์ และสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เอง หวังลดต้นทุน และมีกำไรมาจุนเจือครอบครัวมากขึ้น ถึงแม้ว่าเกษตรกรจะพยายามหาแนวทางลดต้นทุนการผลิตแล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการแก้ปัญหาค่ะ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และภาครัฐเข้ามาให้ความรู้ เพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถแข่งขันในตลาดได้ค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการเดินหน้าประเทศไทย ผมพัฒน์จึงการกุลนะครับ ปีหน้าอย่างที่หลายฝ่ายทราบกันว่าเราจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี แต่ว่าสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยยังคงมีความหวั่นใจจากหลายภาคส่วนว่าเรามีความพร้อมเพียงใดจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รายงานเมื่อสักครู่ทำให้เราเห็นว่าพี่น้องชาวนาเองเป็นตัวอย่างว่ายังเจอกับภาวะต้นทุนในการทำนาที่สูงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเช่าที่หรือว่าวัตถุดิบต่างๆ รวมถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิตเหล่านี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกฝ่ายพยายามจะช่วยพี่น้องเกษตรกรไทย วันนี้หน่วยงานภาครัฐมีแนวทางช่วยเหลืออย่างไรกันบ้าง เราจะไปพูดคุยกับทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร คุณโอฬารพิทักษ์นะครับ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นโจทย์ใหญ่เลยทีเดียวสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนการผลิตในส่วนของชาวนานี่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรมองยังไงไว้บ้างครับ
ครับ ครับ ครับต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่าตอนโอกาสที่จะเปิด เอ อี ซี เนี่ยนะ คงเป็นโอกาสสำคัญแล้วล่ะครับที่พี่น้องเกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะฮะต้องใช้โอกาสนี้
ครับ
เตรียมตัวเตรียมพร้อมเบื้องต้นก็คือการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้พวกเราสามารถอยู่ในฐาน อี อี ซี ที่บอกเป็นฐานการผลิตเดียวกันฐานการตลาดเดียวกันนะซึ่งส่วนใหญ่ผลิตคล้ายๆกันเนี่ยได้อย่างไร โจทย์หลักสำคัญคือการที่เรามีประเด็นอยู่คือการที่ต้องลดต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงกว่าคนอื่นเขาและต้องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้สูงขึ้น
ครับ
เรื่องนี้ต้องเรียนว่าโดยนโยบายทางคสช.เองก็ให้นโยบายเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับโดยความเป็นห่วงนี้ต้องเรียนว่า มองไปอย่างหลายภาคส่วนโดยเฉพาะทางชาวนานะซึ่งประเด็นขณะนี้ท่านคงทราบแล้วในตัวโครงการเองที่เราเกี่ยวข้องเองนั้นนะเบื้องต้นเนี่ยก็คือต้องทำให้ชาวนาเนี่ยสามารถใช้ปัจจัยการผลิตที่ไม่แพงเกินไป นะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะเพราะฉะนั้นกระบวนการในเบื้องต้นขนาดนี้นะปัจจัยนี้นะฮะได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานเกี่ยวข้องนะไปดูแลเรื่องการลดค่าใช้จ่ายเรื่องปัจจัยปุ๋ยยาสารเคมีและมอบหมายนะฮะเช่นกระทรวงเกษตรเนี่ยต้องดูคุณภาพของสารเคมีต่างๆเนี่ยปัจจัยเมล็ดพันธุ์ต่างๆนี้ให้ดี
ครับ ครับ คือลดต้นทุนการผลิตแต่ว่าคุณภาพของปัจจัยต่างๆต้องดีเหมือนเดิม
ครับ ต้องต้องดีด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ได้ดำเนินการมอบหมายไปแล้วก็มอบหมายไปถึงขณะที่ว่าที่นาที่มีการเช่าที่นานั้นจะดูแลอย่างไร
ครับ
นะฮะให้ต้นทุนต่างๆเหล่านี้ลดลงนี่คือการไปลดจากปัจจัยภายนอกแวดล้อมเนี่ยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยอย่างนี้คงไม่เพียงพอในกระบวนการสำคัญคือพี่น้องเกษตรกรเองต้องมีความสามารถและมีความพร้อมและศักยภาพในการพัฒนาการผลิตที่ได้ดีขึ้น
เพิ่มประสิทธิภาพ
อ่าก็ในกระบวนการในวันนี้ที่กรมส่งเสริมการเกษตรรับมอบมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเองได้ทำเวทีเพื่อชาวบ้านเนี่ยเข้าใจทั้งหมดว่านโยบายคสช.ในการลดปัจจัยการผลิตนะครับลดต้นทุนเนี่ยทำอะไรบ้างเนี่ยมีเวทีจัดที่จังหวัดเนี่ยพื้นที่ปลูกข้าวห้าสิบเก้าจังหวัดนะครับมีคนร่วมแล้วในขณะนี้ประมาณ หกหมื่น คนที่มารับทราบแนวทางตรงนี้ให้
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้กลไกแหละครับเราใช้เกษตรกรอาสาสมัครที่เรียกอกมของเราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเรียนกระบวนการเรียนรู้เพื่อนำเทคโนโลยีนะครับหลักวิธีการลดต้นทุนการผลิตเนี่ยไปยังเกษตรกร
ครับ
วันนี้สิ่งที่มันเน้นหนักก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องการทำบัญชีครัวเรือน เพราะเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนต้องรู้ก่อนว่า
รู้ตัวเลขจ่ายเข้าจ่ายออกเท่าไหร่ยังไง
มีบัญชีต้องมีบัญชี อ่าต้องรู้ครับอันที่สองก็คือต้องบริหารปัจจัยได้เช่นเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยาสารเคมีนะครับตรงนี้เรามีหน่วยงานเกี่ยวข้องมาให้ความรู้กับอกมกับนักส่งเสริมเกษตรเรานะครับเป็นตัวหลักนะฮะแล้วเราก็เอาความรู้เหล่านี้นะครับลงไปในพื้นที่
ครับ ครับ อืม
ไปปฏิบัติจริงวันนี้ผมมีนักส่งเสริมการเกษตรของเราเนี่ยประมาณ ห้าพัน นายเนี่ยพร้อมกับทางเกษตรอาสาสมัครที่รู้จักพื้นที่ตัวเองดีเนี่ยนะครับลงไปในพื้นที่ที่ไปเยี่ยมและไปตรวจแปลงดูแปลงให้คำแนะนำนะครับแต่ละแปลงแต่พื้นที่พบกับชาวบ้านเลยนะครับซึ่งตั้งเป้าไว้นั่นแหละครับประมาณหนึ่งล้านรายซึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนในการปลูกพืชไว้เนี่ย
ครับ ครับ ผม ครับ
นะครับที่ทางคสช.ต้องการให้ช่วยเนี่ยให้ช่วยองค์ความรู้พร้อมกับเดียวให้ช่วยเรื่องสินเชื่อด้วยเนี่ย ขณะนี้เกษตรกรมาขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ ล้านกว่ารายแล้วนะครับเกษตรกรเหล่านี้จะได้รับการเข้าไปดูแลให้ความรู้
ครับ ครับผมพอจะสรุปแบบนี้ได้ไหมครับว่าเป็นความจำเป็นของพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่แค่เพียงชาวนาแต่ว่าทุกภาคส่วนเลยชาวสวนชาวไร่
นะฮะ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่ต้องหาประสิทธิภาพในการผลิตเพิ่มเติมหาความรู้แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตไปในตัวเพราะว่าจะหวังให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาอุดหนุนราคาจำหน่ายสินค้าเกษตรเหมือนแต่ก่อนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เห็นอยู่แล้วปัญหาตามมามากมาย
ครับก็ก็คือจบประเด็นหลักวันนี้แหละครับต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องเริ่มปรับตัวกันทุกภาคส่วน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรองรับแค่ปลายทางพยุงราคาอย่างเดียวไม่ได้
อืม
สินค้าที่เราทำเนี่ยต้องต้นทุนต่ำประสิทธิภาพต้องสูงคุณภาพต้องดี
คือต้องดีมาตั้งแต่ต้นทาง
นะฮะ ตลาดต้องเชื่อถือได้
ฮะ
นั่นก็คือในฐานะที่ทางผมอยู่ภาคการเกษตรเราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งเนี่ย
ครับ
ให้ตัวเกษตรกรนะฮะเพราะฉะนั้นขนาดลดต้นทุนการผลิตต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปเพราะฉะนั้นกระบวนการในการใช้เทคโนโลยีเมื่อกี้นะครับถ้าเราทำเรื่องข้าวเองเนี่ยเราเอากกมเจ้าที่เราเนี่ยมาเรียนรู้ในกระบวนการทำเรื่องข้าวเนี่ยไปดูแปลงชาวนาให้ความรู้เขามีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมชาวนายังไม่มีโอกาสตรงนี้ก็ต้องถือว่ากระบวนการในการบูรณาการองค์ความรู้บูรณาการงานลงไปถึงชาวนาเนี่ยวันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้กับชาวนามากขึ้น
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่าได้โอกาส
เราลงไปหาพวกเขาหรือต้องให้พวกเขามาหาเราที่ส่วนกลาง
ใช่ เราวันนี้เราลงไปหาเขานะฮะในส่วนหนึ่งใช่ครับ
ลงไปหาเลยถึงที่นาเลยอ่า
แล้วอีกประเด็นหนึ่งในกรณีที่ต้องการให้ชาวนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในการเรียนรู้เนี่ย
ครับ
ชาวนาต้องการการสัมผัสจริงในพื้นที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะโดยนโยบายเองเนี่ยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับหลักการส่งเสริมการเกษตรก็คือการสร้างศูนย์เรียนรู้ นะครับในพื้นที่การเกษตร
ขึ้นในแต่ละชุมชน
ในแต่ละชุมชนแล้วครับวันนี้แปดร้อยแปดสิบสองอำเภอเนี่ย
ครับ
แต่ละอำเภอมีศูนย์เรียนรู้ นะครับแต่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นมาเองจากรัฐนะครับเกิดจากการทำแผนร่วมกับชุมชนเนี่ย
ครับ
บนพื้นฐานคืออะไรครับบนพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราพูดถึงวันนี้คือเรื่องโซนนิ่ง นะครับว่าโอเคว่าพื้นที่ตรงนี้นี่มีความเหมาะสมไหมถ้ามีความเหมาะสมนะควรทำอะไรไม่เหมาะสมควรทำอะไร
อืม ครับ
ถ้าหากประเด็นเรื่องของข้าวนั้นควรจะทำเรื่องอะไร เราก็เอาเกษตรกรนะครับที่เรียกเกษตรกรต้นแบบนะฮะมาเป็นผู้ดำเนินการโดยศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะมีรูปแบบที่ดีครับมีตั้งแต่ตัวเกษตรกรต้นแบบที่จะให้เกษตรกรเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้
ครับ ครับ
นะแล้วอยู่ในพื้นที่นะฮะไม่ใช่ไกลตัวเขาเอง
ครับ
มีหลักสูตรเรียนรู้มีฐานการเรียนรู้มีกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นนกลไกอีกอันหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับเนื่องจากเวลาของเราค่อนข้างจะมีน้อยนะครับท่านอธิบดีแต่ว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะแค่พี่น้องเกษตรกรชาวนาแต่ว่าสำหรับเกษตรกรในทุกภาคส่วนที่เหมาะกับการปลูกอะไรในพื้นที่ในชุมชนนั้น
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเรียนรู้กันได้หมด
ครับมีทุกมีทุกชนิดตามที่พื้นที่วิเคราะห์และต้องการนะฮะในการเรียนรู้ตรงนั้นขึ้นนะครับ
ครับ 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 ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องของพี่น้องชาวนาก่อนแต่ว่าโอกาสหน้าคงมีโอกาสจะได้พูดคุยกับท่านเรื่องของพี่น้องชาวสวนชาวไร่อย่างอื่นกันต่อไป
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากนะครับ
ครับครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนานะครับก็คงจะเห็นว่าตอนนี้ภาครัฐพยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้ท่านนั้นมีความพร้อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งจากตัวท่านเองแล้วก็ทุกคนช่วยกันเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อย่างมั่นใจ แล้วก็เข้มแข็งในเวทีตลาดอาเซียน ซึ่งใหญ่มากขึ้นและท้าทายมากขึ้นเช่นกันนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วนะครับผมพัฒน์จึงการกุลและทีมงานก็ลาไปก่อนแต่ว่าหลังจากช่วงนี้ขอเชิญไปพบกับช่วงต่อไป Now or Never โดยร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ